กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตามที่เฮาเคยได้บอกกันไว้เนาะครับท่านผู้ชมว่าจะมาสอบถามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงงัวเป็นทะเบียนรถที่พี่ชายแก้เขามาให้กระสอบบักใหญ่สามสิบบาท แต่ว่าพอเที่ยงก็ได้ยินข่าวว่าคุณตาเพิ่นฝันดีเลยครับท่านผู้ชม พี่ชายที่ว่าเป็นผีตายโหงถือฟ้าผ่าตายแต่ยี่สิบปีก่อนมาดึงขาบอกเลขสามตัวเลยว่าสั่นสิเป็นตัวใดเรื่องราวจะเป็นแนวใดเขาต้องไปฟังจากปากคุณตาเลี้ยงงัวพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะพูดบ่าวอย่างกำลังสัมภาษณ์คุณตาอยู่เดี๋ยวเขาฝากไปครับผมเดี๋ยวสิบ่ได้ยินบ่เดี๋ยวสิบ่ได้ท่านตัวเลขเนาะครับผมเนาะเลขเด็ดๆสามตัวมีฝากพี่ฝากน้องแน่นอน ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมกราบสวัสดีครับ คุณตากราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันยังค้างคาไว้อยู่เลยเนาะคุณตาเนาะที่ว่าคุณตาฝันเห็นเห็นรถสิบล้อที่อ้ายแก่เขามาให้เนาะ
โอ้ยโทรไปแล้วก็บ่มีผู้รับแต่ว่าโทรศัพท์ติดอยู่
อ๋อโทรศัพท์ติดอยู่แต่บ่มีคนรับ
บ่มีคนรับว่าอยากถามเอ่อเลขทะเบียนรถเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
โทรไปสามเทื่อสี่เทื่อก็บ่มีผู้รับ
เพิ่นก็สิยากให้ยากสวนเพิ่นบ่จักอะเนาะ
แม่นสงสัยว่าเขาไปธุระแล้วเลยสิถิ่มโทรศัพท์ไว้บ้านไว้เรือนจังซั่นบ่จัก
อื มอันนี้ที่คุณ
ก็เลยบ่ไหลเลย
อ๋อเลยบ่ได้ได้เลยทะเบียนรถ่
บ แต่ว่า
อืม
ฝันอยู่ได้ล่ะ
ฝันใหม่อีกบ่
ฝันอยู่
อืม
เออฝันฝันฝันอยู่
ฝันว่าจังไดเนาะคุณตาเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่
โยฝันว่าอ้ายผู้เราตายนะ
ครับ
ผู้เราตายผู้ผ่าป่าพาเรา
อ้ายนี่มีจักคนทุนตา
อ้ายนี่มีสอง
คนหนึ่งยังมีชีวิตบ่
คนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่
ผู้ใหญ่บ่ที่เพิ่นเสียชีวิตที่
ผู้กลาง
โอ้ผู้กลางโอ้ผู้ใหญ่ยังยังมีชีวิต
ผู้กลาง เออผู้ผู้ที่สอง
ผ้าผ้า
อ๋อ
ฟ้าผ่า
โอ้ครับ
ฟ้าลงย่ำมือแรก
ฝนตก
โอ้
ฝนตกแห้งแห้งลมลมมาพัดเถียงนะมาเถียงกันเราหลังไฟอยู่กับลางเราอุ้มลูกอยู่
ครับ
อุ้มลูกผิงไฟฝนมันตก
อืม
มันล่มอยู่ทั้งเถียงบ่ไรก็เลยลงมากะลางมาก่อไฟขึ้นนะก่อไฟขึ้นก็เลยลังฝิงกับลูกบัดเทื่อนี่ฝ้ามันมาลงลูกฟงออกจากเอิกเลย
อืม โอ้
แต่ว่าลูกบ่ตายเลย
ลูกว่าเป็นหยัง
บ่ลูกบ่เป็นหยังบ่เก็บบ่อันนี้
แต่พอ พ่อนี่จังไป
หมดพ่อนี่ตายข้าหม่อง
โอ้
แต่ลูกยังมีชีวิตอยู่
แต่ลูกยังชีวิตอยู่เท่าคู่มือนี่แล้ว
โอ้ครับครับโอ้แสดงความเสียใจ
อืมจักปีแล้วนี่ครับ คุณตา
ห่วยประมาณยี่สิบกว่าอยู่ดอกยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปีเลยเพิ่นเสียมานี่โอ
แม่แม่นยี่สิบกว่าปีอ้ยู่ก็ฮอกันฝันเห็นนะ
โอ้ ครับผมอ่ะจะได้ขอแสดงความเสียใจนำเนาะ
ฝันเห็น มันฝันจังสี่นะพ่อใหญ่เที่ยง
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ว่า
ตอนเด็กๆว่าฝันว่าเพิ่นมาดึงขาเด้
เพิ่นมาดึงขา
เพิ่นมาดึงขายกยกยกเอ้าแม่นอีหยังคืนวานนะแต่ก็นอนหลับไปอีก
ครับ
นอนรับอีกเคยเจอสิรับก็ก็แม่นบ่รับก็มาทก อันผ้าห่มยกยกยก ห่วยมันมันมีอีหยังหวะมาตียกยกยกอยู่นี่ก็เลยก็เลยว่านะความฝันเลยนี่
ครับ
เออบ่แม่นบ่แม่นอันนี้ได้ความฝัน
บ่เป็นเรื่องจริงแต่ว่าฟ้าผ่าตายนั่นเรื่องจริง
บ่แม่นเรื่องจริง แต่ว่าฟ้าผ่าตายเรื่องจริงอยู่
โอ้อ้ายผู้นี้ละมาดึงผ้าห่ม
แม่นอ้ายผู้เพิ่นเสียชีวิตนี่ล่ะ
อื ม
ห่วยลุกลุกลุกว่าซั่น ความฝันนั่นว่า
ครับ
บาดนี้ก็เลยว่า เอ้า เลยง่วงโคโบเวขึ้นมาในความฝันในงูเงยข้อขึ้น
ครับ
ก็เลยเห็นเพิ่นนั่งอยู่ใต้ตีน
อืม
อ้ายผู้ตายนี่ตัวนี่ว่าแม่นหยังล่ะตัวทางพ่อใหญ่นี่ว่าแม่นหยังล่ะ
ครับ
คือจังเป็นคนอยู่นี่เลยคือจังบ่ตายนี่
ได้ ได้คุยกันเลยแม่นบ่
ได้คุยกัน คือคือคือจังแม่นเล่าบ่ตายนี่แม่นหยังล่ะทางตาก็เลยว่า
อืม ครับ
เฮาสิบอกเลขโตเพิ่นว่าซั่น
โอ้
ตัวสิได้เลขมาแต่จังให้คิดว่านะก็เลยว่า มันเลขอีหยังล่ะเลขตัวไหนล่ะตัวว่าคือคือคนบอกกันคือคนคุยกันนี่ไร
ครับ
บ่แม่นว่าอัน เธอตายบ่ก็บ่คิดว่านะ
ครับก็คือคือคนเฮาคุยกันพี่น้องคุยกันแบบธรรมดานี่เนาะ
แม่น เฮาสิบอกเลขตัวเรา
อืม
ตัวตัวมักเลขตัวไหนทาง ทางพ่อใหญ่นี่ว่า
ครับ
ตัวมักเลขตัวไหน เฮาสิบอกตัวเจ็ดสี่สองว่าหัว
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองแดงได้เพิ่นว่า
อืม
ตัวสีแดงบ่ครับ
นี่นี่เฮาไล่มาเป็นตัวแดงจึงคืนเพิ่นว่า
อืม
เอาตัวไหนมาแต่ไสก็บ่ได้ว่านะ ก็
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่
บ่แม่นแปลมาจากพระกรรมฐานบ่หรือแปลมาแต่ไส
บ่บ่บ่จักแล้ว
อืม
แดงจึงคืนได้เพิ่นว่า
โอ้คุณตาบ่ได้สอบเพิ่นว่ามาแต่ไสแต่ว่าว่าแต่ว่าได้ยินแต่ว่าเพิ่นมาบอกซื่อ
บ่ เพิ่นมาบอกคือๆก็คุยกันคือเราบ่ตายนี่ว่าซั่นแหม
ๆครับอืม
แต่ความจริงเราตายไปหลายปีแล้ว
ครับผม
เป็นยี่สิบปีกว่าสามสิบปีแล้ว
อืม
จังว่าว่า หรือมันสิแม่นความจริงบ่แต่ความจริงนี่เราบ่เคยมาบอกจักเทื่ออะไร
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
ห่วยบ่แน่ก็บ่ฮู้จักคือกันแน่เนาะบ่แน่เด้เนาะเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้เด้เนาะ
มาแล้ว ตานี่นอนอยู่ก่อนว่า มาดึงขายุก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 
อืม
มา ตัวก็อันนี้ขึ้นมาว่ามีหยังมาดึงขาในความฝันนั่นล่ะว่า
ครับ
ครับ
เออบาดนี้ตัวก็เลยรับไปอีกในความฝันนั่นละ
ครับผม
รับไปอีกก็เลยมา ดึงผ้าห่มอีกอ่ะ
อืม
ตัวก็เลยงงยข้อพะโบขึ้นมาก็เลยเห็นเพิ่นนั่งอยู่ทางใต้ตีนนะ
ครับ
อืม
บาดนี้ครับผมอัน ตัวเลขชุดเก่าที่ ฝันเห็น เด็กน้อยบ่แต่งงานนี่เนาะครับเนาะ
โอ
ฝันฝันเห็นเด็กน้อยยังหยุดคือเก่าบ่ครับ
้ฝันเมื่อนั้นฝัน ฝันเล็กน้อยว่ามันอยากแต่งงาน
ครับ
อีน้อยๆน่ะมันมา มันยางมากายว่าหนทางตานั่นกำลังไฟผิงอยู่
ครับ
มันมามันก็เลยย่างเข้ามาหามันเดินพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ไม่หยังเดียว เขามาพี่ที่ละอีนางตัวเลยว่ามันก็ย่างมาเขามาหาพ่อใหญ่มาผิงไฟนะฝันตัวนี้มันฝันสุดก่อนนะ
ครับ ครับเป็นตัวเลขตัวใดครับ
โอ้ยคาลองเพิ่นนั่นว่าเอาให้พ่อแล้วเขามาหมันแล้วสิบห้าห้าห้าสิบเอ็ดนั่นนะ
ครับ หาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ห้าหนึ่ง
อืมห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ กับอ้าย
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
กับอ้ายเอาข้าวมาให้เนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่นขี่รถสิบล้อมาล่ะจะว่าได้มาถามอีกว่าทะเบียนรถ
กับ เออกับกับพี่ชายนั่นมายาม
ตัวใด อืม
ก็สิมายามเจ้าเนาะขี่รถสิบล้อมาแล้วมาเห็นกันอยู่กลางทางทั้งตานี่ก็ชาวบ้านเขาอยู่กดว่า
ครับ
เออชาวบ้านเขาอยู่แล้ว หวกเข้าไปแล้วเพิ่นไปป้อนหน้าออกมาห่วยอ้ายกูตัวนี่ว่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าห่วยตัวมาอยู่นี่สมอเพิ่นว่านะ
ครับผม
ตัวนี้ก็เลยไปเช่าบ้านเขาเลยจักเป็นอย่างไรจังไปเช่าบ้านเฮือนก็มีอยู่นะ
<laughs>
ครับ
ความฝันเนาะตาเนาะ
เออเฮาเอาเขามาฝากโตเพิ่นว่า
อืม
ตัวก็เลยช่องเบิ่งเป็นกระสอบเขาสอบบักใหญ่สอบเขาใส่ผ้าแพร่แงงน่ะนะมัดยุ่มปากเลยอาญะอยู่
ครับผม อืม
ตัวนั้นบ่อยากให้อ้ายซื้อเสียเงินก็เลยว่าตัวซื้อมาหลายปานไหนล่ะเขาว่าสิเอาเงินส่งพี่ชายส่งอ้ายนะบ่อยากให้เขาเสียเงินนะ
ครับ ครับ
เขาซื้อมาอ่าสามสิบบาทเขาสิเอาฝากโตว่าซั่น
อืม อันแสดงว่าเลขห้าหนึ่งกับสามศูนย์นี่ก็ยังอยู่คือเก่าตาก็ยังมักอยู่
ยังอยู่คือเก่า
อืมแต่ว่าตัวนี้คล้ายๆว่าเพิ่นมาบอกเลขสามตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี่คอนสิแกงเนาะเพิ่นพี่ชายมาดึงขา
ครับ
อ๋อ
เอาให้ผมถามเนี่ยอันเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตมานี่ยี่สิบปีแม่นบ่
เป็น ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เพิ่นเพิ่นออกไปหยังเพิ่นถึงได้ไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นไปไปเฮ็ดนาบ่หรือไปเฮ็ดสวน
บ่บ่ได้ บ่แล้วบ่ได้ออกไปเฮ็ดไร่ไถนาแล้วอยู่ในเถียงในบ้านเฮานี่ติ
โอ้
มันปลูกเถียงกระท่อมนาแม่นบ่ล่ะเขาปลูกเถียงไว้กระท่อมนาฝนสิตกฟ้าห้องเขาก็สุมไฟล้างไฟใต้ตารางเถียง
อ๋อ มันเย็นเนาะมันก็สิหนาวเนาะ
เออว่านี่ลมมันมาแห้งลมมาแห้งฝนตกบ่ลืดถือเท่าก็หอบลูกแม่นบ่ล่ะ
อืม
เมียเพิ่นหลอกเว้าสู่ฟังว่าผัวเพิ่นหอบลูก
ครับ
หอบลูกเพิ่นก็เลยไปนั่งฝิงอยู่กองไฟกับลูกเพิ่นเพิ่นก็กอดลูกเพิ่นใส่เอิบ
อืม
เมียนั่นว่าอยู่เทิงเถียงผัวนั่นอยู่ตารางเถียง
ฟ้าลงเลย
ห่วยต่ำบาทเดียวก็
หงายทวนเลยเนาะคนเนาะ
หายทวนเลยลูกฟงออกว่าซั่นเมียแล้วว่า
เมียก็บ่เป็นหยัง
บ่
เออ
ลูกสองคนก็บ่เป็นหยังอยู่เถียงผู้ที่สามแล้วอุ้มอยู่
อืมเพิ่นเคยมาหาตาบ่
บ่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 ค่อยบ่บ่ค่อยฝันเห็นเลย
บ่ค่อยฝันเห็น
บ่บ่ค่อยฝันเห็นโอ้โดนแล้ว
โดนแล้วที่สันแม่นบ่ <laughs> ตัวใดก็ตาก่อนจะปิดคลิปขอถามอีกแน่เลขที่ผีชายผีอันอันหยังก็ล่ะฟ้าผ่าตายนี่
พี่ พี่ตายโหง
แม่น ฟ้าผ่าตายนี่เพิ่นมาบอกตานี่เลขตัวหยังก็ล่ะเหรอ
เจ็ดสี่สองเพิ่นว่า
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
แล้วก็ห้าหนึ่งสามศูนย์เนาะที่ฝันงวดก่อนเนาะ
ห้าหนึ่ง สามศูนย์งวดก่อน
ครับผมแต่ว่าทะเบียนรถนี่พอได้ได้
งวด โทรหาเพิ่นอยู่เมื่อวาน
ห่วยอาสัน
บ่มีผู้รับ
อาสันหาใกล้ๆมือออกเดี๋ยวพอเที่ยงกับเบาแอมสิมาถามอีกหาได้ทะเบียนรถเนาะ
เออแล้วที่ที่โทรอีกเบิ่งอยู่
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านไหนยังของใจกับทะเบียนรถ
ครับ
ก็สิพยายามติดตามให้จน สุดความสามารถนั่นล่ะ
เออ
ถ้ามันได้ก็จะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกันอีกว่าทะเบียนรถสิบล้อจะแก้เขามาให้เป็นตัวใดแต่ว่าคันบ่ได้ก็จะว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันคนมันบ่ได้อยู่ใกล้กัน ถึงว่าจะมีโทรศัพท์ก็จริงอยู่เพราะเพิ่นอยู่บ้านนอกบ้านนาเพิ่นก็จะเฮ็ดให้ใส่หน้าเฮ็ดให้ใส่สวนจังซี่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นก็ต้องเฮ็ด ทำมาหากินแม่นบ่เนาะบ่าวแอมเนาะก็ต้องออกหัวออกสวนอยู่เรื่อยเป็นนั้นว่าเดี๋ยวพอเที่ยงกับบ่าวแอมจะมาติดตามให้เอาตัวเลขที่ผีพี่ไส้ฟ้าผ่าตายมาบอกก็คือเจ็ดสี่สองแม่นบ่ตา
ครับผม ครับ
เจ็ดสี่สอง
แล้วก็ห้าหนึ่งสามศูนย์เนาะ
แม่นเพิ่นว่าแรงจึงครึ่งได้ล่ะตอนนี้เจ็ดสี่สองนี่
อ้าวครับผม โอ้แดงจริงเครื่อง อืมบ่แน่ได้อครับท่านผู้ชม
ไหลมาแต่ไสพ่อใหญ่ก็บ่ได้ถามนะ
โดนโดนมาครั้งหนึ่งนี่อาจจะมาให้โชคใหญ่
คุย แม่นก็คุยกันคือบ่ทัน
ครับ
ก็ได้ได้
ตายนี่ล่ะ
แม่น ๆ ๆครับ
โดนโดนมาครั้งหนึ่งอาจจะให้โชคใหญ่สามตัวตรงๆก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ เออ
ไผมาก็ลองจดไว้เบิ่งครับก็เลยอีกบ่หลายมื้อเนาะแต่ว่างวดนี้เลขออกวันที่สิบเจ็ดก็เยอะอยู่ประมาณ สามสี่ มื้อเอาก็สุดท้ายนี่เดี๋ยวให้ขอบบุญขอบคุณคุณตาครับผมคุณตาเพิ่นก็สิพาไปเอางัวสมว่าคุณตาเลี้ยงงัวอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นสิไปเอางัวเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับเอ็มของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งไปครับผัม
ครับ ครับผม คร บ
สวัสดีครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับตาครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัว ประจำของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับผมเนาะ ครั้งแรกที่พอเที่ยงกับเบาแอมมาเอาเพิ่นจะบอกว่าสามสิบกับห้าหนึ่งสามศูนย์นี่ก็คือ พี่ไส้ครับรถสิบล้อเอาเขามาให้กระสอบบอกใหญ่หนึ่งสามสิบบาทเพิ่นว่าคุณตาก็เลยว่ามันสิมาตัวนี้บ่มันเป็นเลขพศเป็นเลขวันที่ของ ปีที่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าปีที่แล้วมันออกวันที่สามสิบ ธันวาคมครับผมหาหนึ่งเป็นเลขของเด็กน้อยครับผมเด็กน้อยสิบกว่าปีเลยครับสิบเอ็ดสิบสองปีมาขอกันว่าซั่น มาขอกันว่ามันไว้เรียบร้อยคือค่า เงินมันก็คือห้าสิบเอ็ดบาทเพิ่นว่า <coughs> แต่ว่าผีพี่ไส้มาบอกมาดึงขาได้ครับท่านผู้ชมดึงขาบอกกูโดนได้ คุณตาว่าพอเที่ยงถามมึงแล้วว่าคุณตานี่บ่เคยฝันเห็นจักแต่เพิ่นมา มาดึงขาบอกเลขสามตัวเลขจังๆก็คือเจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สองเอ้า ท่านผู้ชมชื่นชอบตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเองเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางส่วนทะเบียนรถจังพอได้ๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าคุณตาติดต่อกับพี่ชายอีกคนหนึ่งได้ทะเบียนรถมากพอเที่ยงจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งเอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวไม่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวขันแม่หมานกันสู่ทุกคนเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ